อืม
เย้ ถึงแล้วสยามสแควร์ ผมขอไปดูเกมออกใหม่นะครับ แล้วก็หุ่นยนต์ แล้วก
โอ้
็
อืม เป็นยังไง
แหม นี่ถึงกับตาค้างเลยเหรอ
เฮ้ย
จะบอกให้นะ กรุงเทพไม่ได้มีแค่รถไฟฟ้าหรอกนะ มีรถไฟใต้ดินด้วย เรานั่งจนเบื่อเลยล่ะ
<laughs> ไม่ใช่แค่ตะวันหรอกนะที่ตื่นเต้น ปูเองก็เหมือนกันนานๆเข้ากรุงเทพทีไม่เคยเหมือนเดิมเลยสักครั้งพัฒนาไปเรื่อยๆเลยล่ะ ที่เมืองไทยเราพัฒนามาได้อย่างทุกวันนี้ก็เพราะมีการวางโครงสร้างพื้นฐานที่ดีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5เลยนะท่านทรงมองการไกลให้ริเริ่มอะไรหลายๆอย่าง รู้ไหมก่อนที่จะมีรถไฟฟ้ากรุงเทพเคยมีรถรางด้วยนะ
รถราง
อืม
มันเป็นยังไงเหรอครับคุณปู่ มันวิ่งบนรางไหม แล้วมันต่างกับรถไฟยังไงครับ
อืม
แหมทำเป็นล้อคนอื่นที่ตัวเองตื่นเต้นกว่าเขาเป็น10 เท่าเลยมั้งเนี่ย
แย่
อ้าวพอก่อนพอก่อน ในร้านหนังสือน่ะน่าจะยังพอมีรูปรถรางให้ดูอยู่เราไปร้านหนังสือกันดีกว่านะ
จะดูรูปไปทำไม ไปดูของจริงเลยดีกว่า
นายนี่นะ
มาไปกันเร็ว
กรุงเทพมหานคร พุทธศักราช 2450
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห นี่รถรางหรือเนี่ย นะครับ ออกรถได้เลยครับ โชว์หน่อยสิครับว่าวิ่งได้เร็วแค่ไหน
อะไรของเองเนี่ยไอ้หนู มันยังไม่ถึงเวลาจะออกได้ไงแล้ว แต่บอกเลยนะว่าเร็วกว่าสมัยใช้ม้าลากเยอะเลย
เฮ้ รถรางเนี่ยเคยใช้ม้าลากด้วยเหรอคะ
เอาไปอยู่ไหนมาแล้วช่วงแรกๆที่ยังไม่มีไฟฟ้านะก็ใช้ม้าเนี่ยแหละลากเอา
ต้องขอบคุณในหลวงแท้ๆเลย ไม่ใช่แค่รถรางนะ รถไฟนี่ในหลวงก็ทรงมุ่งมั่นในการสร้างมากๆ ทรงไปตรวจความคืบหน้าไปทำพิธีเปิดด้วยพระองค์เองเลย จนเดี๋ยวนี้มีไปทั่วไม่รู้กี่สายต่อกี่สายอะ
และพวกเองรู้หรือเปล่าว่าค่าสร้างรถไฟนี่มันแพงมาก พอเงินหลวงไม่พอในหลวงท่านก็ให้ยืมเงินส่วนพระองค์ไปสร้างก่อนด้วยนะ และไม่ใช่แค่นั้นยังทรงสร้างโทรเลขโทรศัพท์แล้วก็ไปรษณีย์ด้วย เมื่อก่อนใครจะเป็นใครจะตายเป็นเดือนเลยก็จะรู้ข่าวกัน
เออจริงอะไรอะไรก็เจริญไปหมดน้ำก็มีน้ำประปาไม่ต้องใช้น้ำบาดาลอย่างแต่ก่อนแล้วกลางค่ำกลางคืนไปไหนไฟก็สว่างไปทั่ว
เอาคุยกันเพลินเกือบลืมเวลาออกรถแล้วไอ้หนูได้เวลาแล้วพร้อมหรือยัง
จริงเหรอครับออกเลยครับออกเลยครับ
ไปละ
ฮะ แม่เราต้องกลับแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวขอนั่งรถรางก่อนเขาจะออกรถแล้วเนี่ย โถเอ้ยอีกนิดเดียว
พร้อมนะไอ้หนู เอา
หืม
หายไปไหนกันหมดแล้วล่ะป้า
อ๋อโน่นไงโน่น
ที่เราได้ใช้ชีวิตสะดวกสบายอย่างทุกวันนี้เพราะในหลวงรัชกาลที่ 5 ได้วางโครงสร้างพื้นฐานที่ดีไว้ให้มากมาย ทั้งรถไฟ ไปรษณีย์โทรศัพท์ไฟฟ้าและน้ำประปาเพื่อให้คนไทยอยู่อย่างสุขสบายที่สุด โตขึ้นฉันอยากเป็นแมวอย่างแก่นแก้วไม่ต้องไปโรงเรียน
สมัยก่อนใครที่ได้เรียนถือว่าโชคดีมากนะ
เฮ้ยเฮ้ยจะไปจะมาไม่ให้เตรียมตัวเลย
เฮ้ยนี่มันวัดชัดๆไหนล่ะโรงเรียน
คนเมื่อก่อนเขาเรียนกับพระที่วัดอยู่แล้ว
ความรู้ดูยิ่งล้ำสินทรัพย์
เสียงอะไรอ่ะผีหรือเปล่า